บันเทิงคนเดียวที่ฮอกไกโด สรุปพาสปอร์ตค้างอยู่ที่อเมริกานะฮะ เนื่องจากสัมภาระเยอะเกินนะ เราเลยขึ้นไม่ได้เว้ย เราไม่สามารถต่อรถไฟไปได้ โอ้โห หนังชีวิต
โอ้หนังชีวิต
รถไฟเที่ยวต่อไปที่ไป niseko ไอ้อีกเกือบสองชั่วโมง โอ้โห เดินไปยังไงวะเนี่ย จะไปยังไงเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้นะฮะ คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ต้อนรับเข้าสู่แดนเนรมิตนะครับ ที่เปิดคลิปตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตื่นเต้นมากๆ จังหวะเมื่อกี้คือเพิ่งวางสายจากการบินไทยไปนะ เรื่องของเรื่องคือพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องบินแล้ว และตั๋วแลกไม้ที่ผมแลกไว้เนี่ยแลกตั้งแต่เดือน เจ็ด ปีที่แล้วอะจนถึงตอนนี้นะเขาก็ยัง confirm ได้แค่บินจากกรุงเทพไปลงโตเกียวโตเกียวกับกรุงเทพ ซึ่งจริงๆที่ที่ผมจะไปอ่ะมันคือฮอกไกโด แต่ตั๋วเนี่ยเต็มหมดเลยไม่สามารถแลกได้นะครับ เรียกว่าเข้าชื่อรอเกินครึ่งปี แล้ววันนี้เป็นวันที่ต้องออกตั๋วแล้ว เขาโทรมาบอกว่ามีหลุดมาหนึ่งที่นั่งจะรับไหมผมบอกโอ้โห มันคืออะไรที่แบบดีใจมากไม่งั้นต้องบินหลายต่อยุ่งวุ่นวายไปหมดนะฮะยังไงขอบคุณมาก โอ้โห service ดีมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้กลับไปนะฮะก็จะเก็บกระเป๋าเลย เพื่อที่จะรอบินตรงไปฮอกไกโดในวันพรุ่งนี้ ยังไม่พอนะครับอุปกรณ์สโนว์บอร์ดเนี่ยเอาจริงๆเพื่อนผมส่งมาจากอเมริกาเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วก็ยังไม่ถึงสักที แล้ววันนี้ของก็แบบออกจากท่าเรือมาแบบสดๆร้อนๆเหมือนกัน เดี๋ยวกลับไปตรวจเช็คกันแล้วก็แพ็คกระเป๋าพร้อมที่จะบินไปฮอกไกโดกัน และนี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆมาส่งแล้วที่ล็อบบี้ เดี๋ยวไป unpack กันดีกว่า อุปกรณ์งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมเยอะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะเอาไปสโนว์บอร์ดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าจะต้องไปซื้อเพิ่มที่นู่นอีกไป ว้าวโอ้โห ประตูเข้าไม่ได้นะฮะ โอ้โห และแล้วนะครับ การเอาสโนว์บอร์ดบินครั้งแรกของผม สรุปเป็นกระเป๋า oversize นะครับ นี่ เขาก็จะติด tag แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาโหลดเองตรงนี้ที่เป็นกระเป๋า oversize สรุปตรงนี้ก็ยังไม่ใช่อีกนะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ยาวเกินไปเนี่ย ต้องไปสุดนู่นนะฮะ บันเทิง แล้วทางผ่านไปขึ้นเครื่องนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะเลาส์ของการบินไทยนะครับ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วก็อัปเกรดหลายอย่างนะฮะ อย่างแรกครับขอแวะที่บาร์ก่อนเลยละกัน นี่นอกจากแชมเปญแล้วนะครับไวน์ขาวไวน์แดงก็เป็นตัวใหม่ด้วย โอ้โห ขอบคุณมากครับ มาเต็มเลย แล้วก็ต่อด้วยโซนนี้นะครับ อาหารเพียบ เครื่องดื่มแน่น รวมถึง lounge ใหม่นี่นะ cheese board แล้วก็ cold cuts มีแล้ว ว้าว โอ้เอาจริงนะ หลาย ๆ โซนนะฮะ ดูน่านั่งขึ้นเยอะเลยนะ รวมถึงโซนนี้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนกำลังเงียบ ๆ กันอยู่นะ นี่นะฮะ lounge การบินไทยตอนนี้คือขยายออกมายาวถึงนี่เลยนะครับ โอ้โห เลาส์ใหม่คือตีทะลุกันยาวเหยียดเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องดื่ม เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนของหวาน ไอศครีมก็เปลี่ยนนะครับ เอาจริงๆคือแบบยอมรับเลยว่าปรับโฉมใหม่นี่ดีขึ้นเยอะมาก ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องที่แบบสามารถนั่งแบบส่วนตัว หรือว่าแบบห้องที่แบบนอนงีบได้ก็มี ว้าว นี่ Amenity Kit นะครับ เป็น Limited Edition จาก Jim Thompson ข้าวของเครื่องใช้แบบใหม่หมดเลย รวมถึงอาหาร wine list เครื่องดื่มก็มาแบบแน่น ๆ นะครับ นี่คือการบินไทยโฉมใหม่ของจริง ตอนนี้เครื่องลงแล้วนะ มองไม่เห็นอะไรเลย อากาศลบสิบสองสิบสอง และแล้วนะครับเราก็มาถึงสนามบินที่ซัปโปโรนะฮะ ที่นิวชิโตเซะและเรื่องของเรื่องนะครับ เพื่อนสนิทผมนะครับ นัดกันว่าจะมาเจอกันที่ niseko ซึ่งจริงๆเขาควรจะลงเครื่องก่อนผม แล้วก็นัดกันว่าเช่ารถแล้วก็มารับผม เพราะว่าดูสัมภาระผมก่อน ซึ่งไอ้ต้นเพื่อนผมเนี่ยสรุปพาสปอร์ตค้างอยู่ที่อเมริกานะฮะ คือวีซ่าระยะยาวของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ออก พอไม่ออกปุ๊บเอาพาสปอร์ตคืนไม่ได้ บินไม่ได้ฮะ ผมก็เลยตอนนี้จะต้องนั่งรถไฟเพื่อที่จะไป niseko กับข้าวของตอนนี้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าโล ยังพีค และแล้วผมก็ขึ้นรถไฟมานะครับแต่รถไฟที่นี่คือต้องแบบที่เงียบๆ ถ้าใครมีของเยอะนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อตู้ที่มีซีทนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถวางของได้ แล้วก็คนไม่แน่น และตอนนี้นะผมก็มาอยู่ที่โอตารุ station นะฮะ เนื่องจากสัมภาระเยอะเกินนะ เราเลยขึ้นไม่ได้เว้ย เราไม่สามารถต่อรถไฟไปได้ โอ้โห หนังชีวิต
โอ้หนังชีวิต
ไปแล้ว หนังชีวิตยังคงดำเนินต่อไป กับกระเป๋าที่เยอะจนไม่สามารถขึ้นรถไฟต่อได้ เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่ รถไฟเที่ยวต่อไปที่ไป niseko ให้อีกเกือบสองชั่วโมง จะไปไหนก็ไปไม่ได้ จะเดินออกไปกินข้าวแถวนี้ก็เดินไปไม่ไหว เพราะกระเป๋าเยอะจัดดูดิ เดินไปยังไงหิมะท่วมอย่างเงี้ยลากกระเป๋าไม่ไหวแน่ <laughs> บันเทิงคนเดียวที่ฮอกไกโดโธ่เล่นผมซะแล้วนะฮะเพื่อนต้น โอ้หนังชีวิตภาคต่อครับ ลงจากรถเมล์มาแล้ว อะไรกันครับเนี่ย คือกะว่าจะต่อแท็กซี่จากตรงนี้นะ ไปที่โรงแรมก็ประมาณ สองสามพันเยนก็โอเคนะ ถ้าใครสงสัยนะว่าทำไมต้องลำบากขนาดนี้ แท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าผมเรียกจากสนามบินที่ชิโตเซะซัปโปโรเนี่ยนะ มาถึง niseko เนี่ยผมว่าดีไม่ดีน่าจะมีร่วมหมื่นบาทนะฮะ นี่คือเหตุผลว่าไม่มีใครเขานั่งแท็กซี่จากสนามบินมากัน โอ้โห เดินไปยังไงวะเนี่ย จะไปยังไงเนี่ย นี่ครับ แล้วเราก็ได้ผู้ใจดีนะครับ มารับผมจนได้ครับผมพี่ก้องสวัสดีครับนี่ <laughs> อย่างน้อยไอ้ต้นก็ฝากฝังไว้นะครับผม <laughs> เหมือนว่าเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ไปถึงที่พักสักที และเราก็มาถึงแล้วนะครับกับโรงแรมของเราในทริปนี้กับชาเทรียม niseko ใช่ ซึ่งโรงแรมนี้นะจะสังเกตนะครับ ก็คือจะเป็นแบบคนเล่นสกีสโนว์บอร์ดทุกคนก็คือจะต้องมานอนแถวๆนี้นะครับ แต่โรงแรมนี้นะความพิเศษคือเจ้าของเป็นคนไทย เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ กับความพิเศษของโรงแรมนี้ หนึ่งแก้วก่อนไปลุยห้องเราคืนนี้ ต่อด้วยจินนะฮะ เป็นคราฟต์จินจากที่ niseko เอง ว้าว อยากจะบอกว่าถ้าอีกแก้วหนึ่งจะไม่ได้ขึ้นห้องแล้วนะคงจะอยู่แถวนี้คงจะอยู่แถวนี้ ไม่ได้เพื่อนๆรอดูห้องอยู่ และมาดูในส่วนของห้องพักคืนนี้กันนะฮะ ซึ่งห้องที่เราได้นะครับ นี่เป็นห้อง two bedroom suite นะครับโอ้สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูห้อง โอ้โห โอ้ตัดเก็บเข้ามาในห้องนะบอกเลยว่าบรรยากาศคือแบบสุดยอดนะเดินออกไปแล้วแบบหิมะโปรยปลายอยู่ตรงระเบียงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทีละห้องดีกว่าเนื่องจากห้องนี้นะครับเราได้อัปเกรดมาแต่คุณต้นเพื่อนผมไม่ได้มาและคิดดูผมต้องอยู่คนเดียวเนี่ยกับ two bedroom suite ใหญ่มากแล้วก็อยู่คนเดียวซึ่งห้องนี้อย่างที่บอกนะครับเป็น two bedroom suite ก็จะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับมาดูกันที่ห้องนอนแรกห้องนี้ก็จะเป็นห้อง twin bed นะครับพร้อมกับฮีตเตอร์นะฮะเปิดไว้พร้อมเลยโอ้ดีมากแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับพร้อมกับ bathrobe และก็ต่อด้วยห้อง master bedroom ครับ ซึ่งห้องนี้นะฮะก็จะได้วิวของภูเขาหิมะเอ๊เด็กๆก็มาเล่นกันอยู่ตรงนี้พอดีเลยและนี่ก็คือในส่วนของห้องน้ำนะครับอืมเจ๋งเลยและส่วนที่ผมชอบสุดๆนะครับสำหรับห้องนี้ก็คือห้องครัวนะครับหรือโซนของ pantry เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าความเจ๋งของห้องนี้เป็นยังไงอย่างแรกเปิดตู้เย็นโชว์กันเลยครับนี่นี่คือมินิบาร์ของเขานะครับมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนมน้ำส้มทุกอย่างเป็น complimentary ทั้งหมดนะฮะรวมถึงขนมปังนะครับผลไม้และก็ snack ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะและเขาก็มีเตานะครับพร้อมกับเครื่องดูดอากาศที่แบบบอกเลยว่าใหญ่มากมีทั้งเตาไฟฟ้าเตา grill แล้วก็มีเตาอบ oven อยู่ตรงนี้ยังไม่พอครับอุปกรณ์ครัวพร้อมหมดนะฮะยันหม้อหุงข้าวเครื่องปิ้งขนมปังไมโครเวฟเครื่องชงกาแฟเนสเปรสโซ่ชากาแฟนะครับก็เป็น complimentary ทั้งหมดนี่ รวมถึงเครื่องครัวนะครับมาแบบเต็มๆจริงๆอ๋อสุดยอดขอนั่งพักให้หายเหนื่อยหน่อยเถอะกับการเดินทางกันยาวนานเพื่อที่จะมาถึง niseko และตอนนี้ก็คือมาอยู่ห้องพักแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าหายเหนื่อย และมื้อแรกนะครับหลังจากเข้าพักครับขอจัดเต็มหน่อยดีกว่าว้าวถ้าจะกินข้างในมันก็จะธรรมดาไปนะฮะโอ้ยเปิดกินตรงนี้ดีกว่ามาถึงแล้วนะฮะจะให้กินแบบธรรมดาได้ไงใช่ไหม อืม อืม โอ้โหคืนแรกที่ niseko นี่ไงเหตุผลว่าเราต้องดันด้นนะฮะแล้วก็ถ่อมาถึงที่นี่เพราะว่าหิมะมันนุ่มแบบนี้พรุ่งนี้ลุยกันกับสโนว์บอร์ด เย้ Good night สวัสดีครับ Good morning มาแล้วนี่อยากจะให้ดูวิวนะฮะจากห้องนี่ เปิดให้ดูเลยวู้ฮู้ ตื่นเช้ามาคือแบบหิมะอยู่นี่อ้าวนี่อะไรฮะนี่อะไรฮะลืมไว้ข้างนอกครับวันนี้หิมะคือเต็มมากเนี่ยเมื่อคืนผมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมลุย ไปเดี๋ยวไปลุยกันสโนว์บอร์ดวันแรกของปี สถานการณ์ตอนนี้นะฮะ คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่เห็นอยู่อย่างหนึ่งคือ most difficult เลยจุดนี้ไปนะ อากาศข้างบนนะลมแรงมาก อือหือ ลิฟต์ค้างครับลิฟต์ค้างครับ อาจารย์ทำอะไรอาจารย์
เอา
เอ้ย
หน่อยเพื่อ feel เพื่อ feel
งับ แม่ เด้ นี่นะฮะเมื่อกี้เจอเหตุการณ์นะไปไปแจ้งไปแจ้งนี่ตามติดตามติดเราแจ้งครับนี่ฮะเราเป็นแก๊งสุดท้ายวันนี้นะขึ้นมาเล่น night ski กันแล้วก็มีคนน่าจะประสบอุบัติเหตุนะฮะเราก็ต้องมาแจ้งตรงนี้ซึ่งแบบเจ้าหน้าที่ก็กำลังลงไปช่วยนะครับเดี๋ยวเราลงไปตามไปดูดีกว่าว่าจะเจออะไรข้างล่างไหมนี่ครับและระหว่างที่เรานั่งกระเช้าหรือที่เขาเรียกว่ากอนโดล่าเนี่ยเหลือบไปเห็นนะครับมีไฟส่องขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากข้างล่างซึ่งพวกเราคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ตกลงไปนะครับน่าจะประสบอุบัติเหตุสักอย่างหนึ่งสุดท้ายครับลงมาข้างล่างแล้วก็รีเช็คอีกทีหนึ่งมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยดี โอ้เจ๋งว่ะมีแบบอูนางิมีวากิวสแกลลอป เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ขึ้นมาบนยอดแล้ววันนี้ต้องบอกว่าอากาศดีเห็นไหมฟ้าเปิดแล้วนะตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของ niseko นะครับตรงนี้เรียกว่ารุซุสุนะก็จะเป็นแบบจุดที่แบบสวยจริงๆเสียดายเมื่อสักครู่ตรงนี้นะเป็นวิวเขาที่สวยมากแต่พอขึ้นมาถึงอ้าวเมฆมาเต็มเลยเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันต่อหนึ่งวันเต็มๆกับฟ้าใสๆที่ฮอกไกโด เอ้ยไปไหนอ่ะ โอ้โหโอ้โหจมจมจม จมใช่ใช่จมจริงโอ้โหอ่านี่ฮะชาวแก๊งแล้วนะฮะสวัสดีครับผมอ๋อ โอ้นี้ฟ้าใสปิ๊งนะฮะ เสียดายตรงนี้ปกติเมื่อกี้ยังมีหัวเขาอยู่เลย
ต้องรอประมาณสามโมงพี่
ไปไหนแล้วพี่โอ
ไปเที่ยวอยู่พี่เข้าเมืองอยู่
อุตส่าห์จะมาตั้งกล้องถ่ายรูปกันไปแล้วอ่ะไปเราก็ไปด้วยแล้วกันลุยต่อรุสุสึฮอกไกโด Oh, thank you. นี่รอไอติมเลย This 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 it thank you. มาแล้ว นี่ฮะ หลังจากเป็นผู้ประสบภัยหนาวนะ โอ้โห ลงเขามา นอกจากจะมีเครื่องดื่มร้อนนะครับที่ช่วยได้ และอีกอย่างหนึ่งที่แบบบอกเลยนะว่า ถ้าเจอที่ไหนในญี่ปุ่นนะ รับรองไม่ผิดหวังไอติมนี่เขาเรียกว่าครีเมียครีเมียก็คือตัวนี้นะ คือจริงๆ ปกติผมไม่ได้เป็นสายหวานไม่ได้ชอบของหวานนะ แต่ชอบจริงๆครีเมีย และที่นี่ก็มีพอดี และเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอก อ่า โอ้โห สุดๆ อืม ดีมาก และนี่คือทริปสโนว์บอร์ดนะครับ ครั้งที่ สอง ในชีวิต ผมบอกเลยว่ามันมากแล้วก็แบบมากี่ทีก็รู้เลยว่าทำไมทุกคนในโลกถึงต้องมาที่ฮอกไกโดนะครับ แต่ทริปนี้ยังไม่จบครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ซัปโปโร ที่เป็นเหมือนเมืองหลวงของเกาะนี้นะครับ รับรองมีความบันเทิง และสโนว์บอร์ดก็ยังไม่จบครับ ไหนๆมาแล้วปีนี้ snow ดีมาก ลมแรงมาก ผมอยู่ที่ซัปโปโรนะครับ ซัปโปโรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงก็ได้นะ ของเกาะที่อยู่เหนือสุดนะครับ ก็คือฮอกไกโด ซึ่งตอนนี้นะผมบอกเลยว่าอากาศคือแบบหูหนาวมาก ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือพายุหิมะเนี่ยเริ่มเข้ามาที่ฮอกไกโดแล้วนะ ก็เป็นจังหวะโชคดีมากที่เราหนีเข้าเมืองนะครับ ไม่งั้นเราจะอยู่บนภูเขาอยู่ที่สกีรีสอร์ทเนี่ยก็จะไม่สามารถเล่นได้นะ เพราะว่าเขาปิดหมดเลยนะครับ วันนี้ถือว่าเข้าเมืองหลวงของเกาะมานะครับ รับรองว่าความสนุกความบันเทิงเกิดขึ้นแน่ รวมถึงโรงแรมที่เราอยู่ในเมืองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่ผมชอบมากนะ ตั้งแต่จองมานะ ดูราคา location ทุกอย่างนะ ผมว่าสมเหตุสมผลมาก และนี่คือโรงแรมของเราวันนี้นะฮะ ชื่อว่าอันวินซัปโปโร อันวินนี่แปลว่าไม่มีลมหรือเปล่า ไม่มีลมเลย อันวิน อันวิน ชื่อโรงแรมเนี่ยเอาไว้ดักทางหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ลมแรงสุดไม่ไหวเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า นี่คือห้องของเรานะครับที่อันวินซัปโปโรนะครับ โรงแรมต้องบอกว่าคอนเซปต์ดีนะครับ เป็น boutique hotel ที่แบบแต่งสวยเลย และมีจอมอนิเตอร์นะครับ ใหญ่มาก เอาไว้ดูหนัง โอ้โห รวมถึงมีเตา oven มีกาน้ำร้อน มีโทรศัพท์ให้ใช้ด้วยนะ แล้วก็ห้องน้ำนี่เขาจะแยกซ้ายขวาแบบนี้นะ มีทุกอย่างพร้อมหมด ห้องนี้ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากเราจองล่วงหน้ามา ราคาไม่ถึง สามพัน บาท รวมอาหารเช้า เจ๋งเลย แต่ความเจ๋งยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ เพราะที่นี่นะครับ นอกจากเป็น boutique hotel แล้ว ข้างบนเขายังมีบาร์ที่เสิร์ฟไวน์ฟรีด้วย นี่ครับ นี่คือบาร์อิกนิสที่เสิร์ฟไวน์ฟรีไม่อั้นนะครับ ตั้งแต่ ห้าโมงถึง หกโมงครึ่ง โอ้บรรยากาศดีมาก อากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็มีโซน outdoor นะครับ เป็น rooftop แบบนี้ด้วย และแล้วครับเราก็มาถึงฟูราโนเราก็ขับรถออกมานะครับจากซัปโปโรเนี่ยประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็มาถึงหนึ่งเมืองนะครับที่เป็นเมืองฮิตสำหรับการเล่นสกีสโนว์บอร์ดนะครับก็คือฟูราโนซึ่งที่พักที่เราจองที่ฟูราโนนะครับบ้านนี้เป็นบ้านแบบหลังใหญ่นะนะเจ็ดห้องนอนแล้วก็มีส่วนกลางที่เป็นห้องครัวห้องน้ำนะครับเอาง่ายๆ feel เข้าแคมป์เก็บตัวนักกีฬาเลยฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับบ้านหลังนี้ และหลังจากที่เราเก็บของเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เกือบเกือบหกโมงเย็นนะ อย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ เห็นไหมฮะ เห็นป่ะตรงนู้นน่ะ นั่นคือที่เล่นสกีสโนว์บอร์ดนะครับ อยู่ตรงนี้เลย และเช้านี้นะฮะ ขึ้นมาดู อยากให้ดูวิวฟูราโนคือบอกเลยว่าสวยมากเนี่ย คุ้มค่าที่ขึ้นมาสุดๆ อ๋อ ยิ่งขึ้นมาคือแบบยิ่งสวยอะดูสิ และตอนนี้นะครับต้องบอกว่าผมมาเล่นคนสุดท้าย เพราะว่าพรุ่งนี้จะกลับไทยแล้วนะฮะ เพื่อนๆน้องๆเนี่ยก็คือหยุดกันหมดแล้ว แต่ผมบอกขออีกสักหน่อยนะครับ ก็เลยข้ามฟากนะจากฝั่งนู้นเนี่ยมาเล่นฝั่งนี้ซึ่งเป็นลิฟต์สุดท้ายเนี่ยเปิดถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไป run ต่อสักสอง run แล้วก็กลับบ้านกินอะไรอุ่นๆนะทริปนี้บอกเลยนะว่าแบบโอ้โห happy มากโดยเฉพาะอากาศแล้วก็บรรยากาศหิมะตกนะครับ แล้วก็ condition ของหิมะเนี่ยในการเล่นเนี่ย โอ้โห มันทำให้เราติดใจจริงๆ กับการเล่นสโนว์บอร์ด ซึ่งเอาจริงๆนะผมก็คือเป็นครั้งที่ สอง ในชีวิตนะครับที่เล่น แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานนะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าได้รับจากกีฬานี้แน่ๆ ก็คือ ล้มแล้วจะลุกยังไง ลุกให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปต่อได้ เออนี่คือเสน่ห์ของสโนว์บอร์ดนะครับ สุดท้ายครับมาฮอกไกโดทริปนี้ได้ไปถึง สาม เขา แล้วก็เล่นแบบสะใจจริงๆ รับรองว่าได้กลับมาอีกชัวร์ฮอกไกโดเจอกันกับสโนว์บอร์ด แท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าผมเรียกจากสถานีแท็กซี่ที่นี่นะ ผมเรียกจากสถานแท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าผมเรียกจากแท็กซี่ที่นี่นะ ถ้าเรียกจากสนามบินที่ แท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าเรียกจากสนามบินที่ niseko เอาใหม่แท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าเรียกจากสนามบินแท็กซี่ที่นี่นะครับ ถ้าเรียกจากสนามบินที่ชิโตเซะซัปโปโรเนี่ยนะ มาถึง niseko นี่ผมว่าดีไม่ดีน่าจะมีร่วมหมื่นบาทนะฮะ